มาดูงานที่ไม่โปร่งใสบ้างค่ะ นะการไม่โปร่งใสค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่วิตกกังวลค่ะนะคะเป็นไพ่ลับๆล่อๆนะคะนะวิตกกังวลทำเรื่องที่ไม่ดีทำเรื่องที่ไม่โปร่งใสค่ะนะคะทำไปแล้วนะคะก็เลยเป็นวิตกกังวลว่านะคะนะเขาจะยังไงค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะนะชิงไหวชิงพริบปฏิภาณดีมากมายจับไม่ได้ไล่ไม่ทันค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เป็นคนที่เก็บความลับได้ดีมากๆเลยค่ะนะคะเป็นไพ่เก็บความลับดีมากเลยนะคะนะน้อยนักน้อยหนานะคะที่จะรู้ค่ะนะคะนะถ้าเป็นเรื่องการงานนะไพ่ขึ้นมาก็เป็นไพ่แอบไพ่ซ้อนค่ะทำเป็นขบวนการค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะนะคะนะก็นะคะมาเล่าสู่กันฟังค่ะนะคะในเรื่องการงานที่ไม่โปร่งใสนะทำไม่โปร่งใสแต่การที่ไม่โปร่งใสสุดท้ายแล้วก็ได้รับกรรมนะนะคะแต่กรรมก็อาจจะช้านิดนึงค่ะนะคะในเรื่องกรรมนะนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะนะการไม่โปร่งใสนะก็คือตัวเขาเองนั่นแหละเขาก็จะไม่สบายใจนะคะเขานั่นเองนั่นแหละที่จะคิดมากนะ นะในเมื่อไม่โปร่งใสก็ต้องจ่ายค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะนะคะทั้งบนโต๊ะแล้วก็ใต้โต๊ะมีการจ่ายจ่ายก็จ่ายเยอะพอสมควรเลยล่ะค่ะนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะนะคะนะเป็นไพ่แอบไพ่ซ้อนนะคะเป็นไพ่แอบลักษณะแบบนี้นะคะนะไพ่ขึ้นมาก็วุ่นวายพอสมควรค่ะนะคะแต่สุดท้ายนะคะนะกรรมก็ต้องตามทันเขาค่ะนะคะไพ่ขึ้นมานะคนไหนนะคะนะที่ นะคะทำอยู่นะนะคะคนไหนที่ทำอยู่ทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่เกี่ยวกันนะนะคะกับสิ่งของเป็นเทาเราไม่ว่ากันนะนะคะเราไม่ว่ากันนะนั่นมาหัวใครหัวมันแต่นี่คืองานนะคะเป็นงานที่กลโกงกลโกงใครอะนะคะนะกลโกงหลายคนค่ะนะคะเป็นไพ่ที่กลโกงก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะนะคะแต่เขาเป็นคนที่ฉลาดจับยากนิดนึงค่ะไพ่ลักษณะแบบนี้เป็นไพ่กลโกงนะก็ให้นะคะ เอฟ ซี ทุกคนก็ให้ระมัดระวังนะนะคะนะห้ามไปเซ็นห้ามไปค้ำประกันกับใครเด็ดขาดค่ะแล้วก็อย่าเชื่อใจใครง่ายๆนะคะนะ เผื่อไปทำตรงโน้นตรงนี้แล้วเขาเขาก็หลอกลวงเราได้ค่ะนะคะทุกวันนี้ยิ่งอันตรายอยู่ห้ามเชื่อใจใครค่ะนะคะบางทีก็เข้ามาแอบรักเราทำเป็นมารักเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะไพ่ขึ้นมานะให้ดูดีๆนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ระมัดระวังเอกสาร เอกสารสัญญาห้ามเซ็นห้ามค้ำนะคะนะจะคุยกับพวกไหนก็ให้ดูดีๆเผื่อเป็น call center เข้ามาด้วยนะคะนะอันนี้คือนะคะที่หมอเยาเอามาทายให้ก็คือนะคะเป็นงานที่ค่อนข้างกลโกงชิงไหวชิงพริบค่ะ